ไรครับผม
วันนี้เราจะไปแก่งกระจานที่เพชรบุรีนะคะ เราจะไปสร้างฝายค่ะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ฝอยนะคะ
ไม่ใช่ฝอยฮะ
ฝายค่ะ ฝายกั้นน้ำค่ะเพื่อให้
ฝายอ่าเก็บน้ำ
เพื่อให้น้ำเพื่อให้เราต้องให้รถผ่านก่อน เชิญค่ะ
เดี๋ยวจะไม่ได้ไปสร้างฝายกันต่อนะครับ
เราจะไปสร้างฝายกันนะคะ
อ่าครับผม
ด้วยรถคันนี้ค่ะ เดี๋ยวอัดกันเข้าไปในคันนี้ จะดีเหรอ
ก็เราสองคนก็
ไม่ดี
เป็นคนดีอะนะก็ทำดีเพื่อสังคมกันหน่อยครับ
ใช่ค่ะ ดูจากหน้าตาพวกเราแล้ว
ก็เป็นคนริเริ่มนะครับผมอ๋อเหรอ <laughs> ก็เลยแบบชักชวนแฟนคลับฮะแบบมาไปทำฝายกันเถอะอะไรอย่างงี้
เหรอ อ่า ใช่ค่ะ ไม่แต่ต้นต้นคิดเนี่ยคือ Kazz Magazine ค่ะ
อ่าแกแมกกาซีนครับ
ใช่ที่ให้พวกเราได้มาร่วมทำความดีกับแฟนคลับนะคะ ได้ชวนคนอื่นมาทำทำความดีด้วยนะคะ
ใช่ครับผม
ใช่ วันนี้มากี่ชีวิตอ่ะ
เท่าไหร่อ่ะ แปด แปดสิบ
สามสิบล้อค่ะ
แปดสิบกว่า
สามพันสิบล้อ ประมาณร้อยกว่าคน หักไป แต่ว่าวันนี้ฝนตกก็เลยเหลือแค่สองรถบัสค่ะ ปกติมาอีกสามพันสิบล้อ
อ่า ใช่
เหลือเท่านี้จริง
รถมาไม่ได้ครับแถวบ้านเขาน้ำท่วม
ๆใช่ จริงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวไปติดตามนะคะ จะมีคลิปวิดีโอให้ดูว่าเราจะทำฝายกันยังไงนะคะ จะติดตามให้ได้ดูกันตลอดเลยค่ะสำหรับใครพลาดนะคะคลิปนี้ค่ะ yeah บีบี